แกเออแกให้ดี อูเห็นยังอูรู้ปะ
ยังยังไม่รู้ เอ๊ะบอกว่าซื้อโทรศัพท์แต่ว่ายังไม่ได้บอกว่าได้แล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแค่ผ้าขนหนูไม่เอานะ
<laughs> เอ้ยโดเรมอน
กระเป๋า
เราเอา <laughs>
อะไรบ้างวะเนี่ย แก้วน้ำ หูฟัง อะแดปเตอร์ โทรศัพท์
หูฟังของ Apple ป่ะ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์เนาะ
อืม
นี่มันให้เยอะจังวะ
เยอะ
เฮีย
ก็เยอะ
กะไม่ต้องซื้ออะไรเลยอ่ะ
ของเพียบอะ
ใช่
อันนี้ของใครของเบียร์หรือของใหม่
ของหนูสองเครื่องเลย ของหนูหมด
แกวะ
เราต้องดึงครับข้างหลัง อืมมันต้องดึงไอ้นั่นดิ เออ
ไม่ออกอะ
น้องมันต้องฉีก
ก็ฉีกไปแล้วนี่ไง
กูเหนื่อยว่ะ
นี่ไง
เคยใช้ปะเนี่ย
ก็รู้แล้วนี่ไงกำลังฉีก
ฉีกปึ๊กไปเลยฉีกออกไปเลยปึ๊กไปเลย
เอ๊สวยกิ๊บ
เนี่ยสวยอยู่
อืม ทำไมมันไม่โฟกัสวะ
อันนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดูของแถมกันว่าได้อะไรบ้าง
อืม
ได้ได้หมด
เราเลือกสีของแถมเป็นสีเทาไปเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำไปเนี่ย
น่าจะอันนี้มั้ง
เขาน่าจะจัดไว้แล้ว
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
ปฏิทิน
นี่ไงเคส ไอ้เคสสวย เคสเพียบเลยอันนี้ปฏิทิน
อืม
รองเท้า
ของฉัน
รองเท้าอาดิดาสด้วย
ใช่เหรอ มันไม่ให้เราระบุไซส์ป่ะ
อุ้ยสวย
ฮ่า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 
เนี่ยแค่แค่รองเท้าคุณนายใหม่ก็ไอ้นี่แล้วเนี่ย แล้วแก้วน้ำ เคสให้มากี่อันอันนี้ฟิล์มเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ฟิล์มกระจกสีดำ
อืม
เคสหนึ่งสอง สามมัน
ได้อย่างอื่นเนี่ยรองเท้าก็คุ้มแล้วอ่ะคู่เดียว
อืมหูฟัง อันนี้ให้ไอเอิร์ธได้เลยเนี่ย
<laughs>
อืมแค่นี้แหละ